หยุดกิน 4 อาหารตัวร้ายที่คุณไม่รู้ว่าคือสาเหตุหลักของกลิ่นตัวแรง มีอาหารอะไรบ้างมาฟังกันครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มอาหารที่มีกลิ่นฉุนครับ เช่น กระเทียม หัวหอม ต้นหอมครับ กลุ่มอาหารในกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะมีซัลเฟอร์เป็นส่วนผสมครับ ซึ่งเวลาที่ทานเข้าไปนะครับ ตัวซัลเฟอร์เองนะครับก็จะถูกซึมเข้าสู่กระแสเลือดครับ และก็จะถูกขับออกมาทางเหงื่อแล้วก็ลมหายใจของเราครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากไม่อยากมีกลิ่นตัวแรงควรหลีกเลี่ยงครับ กลุ่มที่2ครับเครื่องเทศและอาหารรสจัดครับ เช่น แกงกะหรี่ครับพริกขมิ้นครับตัวของพริกเองนะครับเขาก็กระตุ้นการทำงานของเหงื่อของเรานะครับทำให้มีการหลั่งเหงื่อที่มากขึ้น จึงทำให้กลิ่นตัวเพิ่มมากขึ้นครับส่วนตัวแกงกะหรี่แล้วก็ขมิ้นนะครับเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยครับซึ่งน้ำมันหอมระเหยนี่เองเวลาที่เราทานเข้าไปปริมาณมากนะครับก็จะอยู่ในร่างกายได้นานครับทำให้มีกลิ่นของแกงกะหรี่แล้วก็ขมิ้นครับติดตัวนาน จึงทำให้กลิ่นตัวของเรารุนแรงขึ้นครับที่3นะครับกลุ่มเนื้อแดงครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมบางชนิด เช่นชีสเนยครับอาหารเนื้อแดงนะครับเวลาที่ทานเข้าไปก็จะมีการย่อยที่ยากครับทำให้ระบบขับถ่ายของเรานะครับมีการขับถ่ายที่ช้า จึงทำให้เกิดกลิ่นตัวที่รุนแรงครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ประเภทนมนะครับอย่างเช่นชีสตัวของชีสเองนะครับเขาจะมีส่วนผสมของกรดไขมันนะครับและเมื่อทานเข้าไปนะครับกรดไขมันก็จะถูกขับออกมาทางผิวหนังครับและเมื่อถูกย่อยโดยแบคทีเรียที่ผิวหนังนะครับก็จะทำให้กลิ่นตัวเราเนี่ยจากกลิ่นตัวที่หอมนะครับกลายเป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวครับอาหารประเภทที่4นะครับเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์และคาเฟอีนครับเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นะครับเวลาที่เราทานเข้าไปนะครับร่างกายเปลี่ยนเป็นกรดอะซิติกครับและขับออกมาทางเหงื่อครับทำให้เกิดกลิ่นขึ้นมาครับตัวของคาเฟอีนเองเวลาที่ทานเข้าไปในร่างกายนะครับก็จะทำให้ร่างกายนะครับกระตุ้นการหลั่งเหงื่อเพิ่มมากขึ้น และผสมกับสารคาเฟอีนที่ถูกขับออกทางเหงื่อครับก็จะทำให้มีกลิ่นตัวที่เหม็นครับถ้าใครนะครับที่ไม่สามารถเลิกรับประทานอาหารในกลุ่มนี้ได้ครับเพราะเป็นอาหารที่ชื่นชอบนะครับแต่ก็ไม่อยากมีกลิ่นตัวนะครับผมอยากแนะนำนี่เลยครับตัวช่วยครับคือสบู่ระงับกลิ่นกาย Refresh และสเปรย์ระงับกลิ่นกาย Refresh ครับไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นตัวครับเพียงคุณใช้ในทุกๆวันครับแม้ว่าคุณจะทานอาหารในกลุ่มนี้อยู่นะครับคุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นตัวอีกต่อไปครับ